สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เจ๊กุ้งซอยสองค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ อยู่ที่บ้านเจ๊กุ้งเหมือนเดิมเลยค่ะ อยู่ที่โต๊ะกินข้าวนะคะ วันนี้วันนี้เจ๊กุ้งจะมาทำแตงกวาผัดค่ะ ผัดแตงกวาเนี่ยนะคะ แต่วันนี้เจ๊กุ้งจะใส่เต้าซี่ด้วยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เต้าซี่นะคะ เต้าซี่ก็คือเม็ดถั่วดำนะคะ เม็ดถั่วดำนะคะ เม็ดถั่วดำหมักอะค่ะนะคะ หาซื้อได้นะคะเอ่อตามออนไลน์ก็มีนะคะะวันนี้จะทำแตงกวาผัดเต้าซี่กันค่ะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมก่อนไปรับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ เดี๋ยวไปชมเลยค่ะ แตงกวาผัดเต้าซี่ของเจ๊กุ้งหน้าตาจะเป็นยังไงนะคะ ไปชมเลยค่ะ วันนี้มาทำแตงกวาผัดเต้าซี่กันค่ะ เต้าซี่ก็คือเครื่องปรุงอาหารจีนชนิดหนึ่งนะคะ เป็นเมล็ดถั่วดำนี่แหละค่ะ หมักนะคะ หรือคล้ายๆกับถั่วเน่าของญี่ปุ่นเราละค่ะ เริ่มที่แตงกวานะคะ เจ๊กุ้งจะหั่นแตงกวาเป็นชิ้นพอคำค่ะ จากนั้นนะคะ เจ๊กุ้งตั้งน้ำให้ร้อนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ นำแตงกวานี่ละค่ะ ลงไปต้มแป๊บหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้แตงกวาเขานิ่มค่ะ หลังจากที่เอาออกจากน้ำร้อนนะคะ เจ๊กุ้งก็จะใช้น้ำเย็นนะคะ ช็อกผักให้เย็นนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำเย็นนะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยพักไว้ก่อนนะคะ แตงกวาของเราค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนการผัดกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ ตามด้วยกระเทียมนะคะ จากนั้นจากนั้นเจ๊กุ้งก็จะใส่เต้าซี่ค่ะ หรือเมล็ดถั่วหมักของเรานะคะ ลงไปครึ่งช้อนค่ะ เขาจะมีรสชาติออกค่อนข้างเค็มนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ ตามด้วยพริกไทยป่นค่ะ นำขึ้นกระทะตั้งไฟผัดให้หอมเลยค่ะ ผัดส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ให้หอมเลยค่ะ จากนั้นจากนั้นเราจะใส่แตงกวาลงไปเลยค่ะ ใส่แตงกวาตามลงไปผัดได้เลยค่ะ แค่นี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เห็นไหมคะ ไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แถมรสชาติหอมอร่อยด้วยนะคะ แค่นี้เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองทำทานลองทำทานกันดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่ๆค่ะ เจ๊กุ้งชิมมาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ